ลาบงัว ใส่ดี ดีขวด
คมแปรตาย
ต่อด้วยพริกป่น ป่นใส่ลงไป กันคาว ใส่หน่อยเผ็ดหน่อย ใส่หลายเผ็ดหลาย นี่อย่าง นานๆ ทีได้กินที กำลังแกะข้าวคั่วอยู่
ที่ใส่รส
บ่มีปรุง บ่มีตวงเลย เทใส่เลย ใส่ผักลงไป
ลืม น้ำปลา
น้ำปลา น้ำปลาอย่างดีแล้วครับนี่ครับ แป้งนัว
แป้งนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
หัวล้านได้
พอ
พอ ชัดปะครับ
โคเล
คนไปครับ
โคเล โคเล
8 ล้านวิว นี่ครับ คนเฮ็ด
แซ่บบาดนี้ แทง
ชิมเบิ่ง แซ่บคัก
อร่อย ผม แน่นอน ลูกแม่
สุดยอด
ดูจงดิ